給你，來每一支隊，永遠歌台歌詞，相看到湖畔百般好，長存百般美。
ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ วันนี้นะคะ น้องแพรมีข่าวดีต้อนรับวันตรุษจีน มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะนี่เลย XLT Cab นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะ หนูมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำก็คือ ตัวนี้มีส่วนลดทั้งหมด 200,000 บาท แล้วก็จะมีกับตัวปี่เซียะทองคำนะคะสำหรับตรุษจีนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นหรือว่าอยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะทักหาแพนได้เลยนะคะ ตอนนี้ลดเหลือไม่เยอะแล้วนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็อยากได้ปี่เซียะทองคำนะคะ ทักหาแพนได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0974191428 นะคะ บ๊ายบาย ตอนย้อนตะตอนย้อน